ผู้มองเห็นอนาคต เหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นกับสามพี่น้องตระกูลเคนเนดี มีคนล่วงรู้ก่อนหน้านั้นแล้ว นักพยากรณ์หญิงชื่อดังของอเมริกา ยีนดิกสัน ได้ทำนายทายทักถึงการลอบสังหารพวกเขาสองคน และอุบัติเหตุร้ายแรงที่เกือบจะฆ่าชีวิตของคนที่สาม สิบเอ็ด ปีก่อนประสบมรณกรรม ยีนดิกสันมองเห็นภาพจอห์น เอฟ เคนเนดีทางกระแสจิต ขณะที่เธอคุกเข่าภาวนาอยู่ในโบสถ์วันหนึ่ง เธอแลเห็นโครงร่างของทำเนียบขาว เห็นชายหนุ่มตาสีฟ้า ผมสีน้ำตาลเป็นกระเซิง กำลังยืนอยู่หน้าทำเนียบ และเห็นตัวเลข หนึ่งเก้าหกศูนย์ ต่อจากนั้นก็ได้ยินเสียงบอกกับเธอว่า สมาชิกพรรคเดโมแครตที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี ในปีคศ หนึ่งเก้าหกศูนย์ จะถูกลอบสังหารถึงแก่ชีวิต ระหว่างที่ดำรงตำแหน่ง เมื่อจอห์น เอฟ เคนเนดี ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ยีน ดิกสัน ได้แต่ภาวนาขออย่าให้การมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคตของเธอเป็นจริงขึ้นมาเลยทว่าเมื่อใดก็ตามที่เพ่งมองเข้าไปในลูกแก้ว ซึ่งใช้สำหรับรวบรวมพลังจิต ก็จะเห็นกลุ่มเมฆดำลอยอยู่เหนือทำเนียบขาวทุกครั้งไป ในฤดูร้อนของปีคศ หนึ่งเก้าหกสาม เมื่อเคนเนดีต้องสูญเสียลูกชายที่เพิ่งเกิดใหม่ มีคนถามยีนดิกสันว่า เมฆดำที่เป็นลางร้ายนั้น หมายถึงการเสียชีวิตของเด็กคนนี้หรือเปล่า เธอยืนยันว่าไม่ใช่ วันเวลาผ่านไปจนล่วงมาถึงเดือนพฤศจิกายน เมฆดำที่ยีนเห็นในลูกแก้ว เริ่มลอยต่ำลงมาหาทำเนียบขาวมากยิ่งขึ้น มีข่าวออกมาว่าเคนเนดีกำลังจะเดินทางไปดัลลาส ยีนดิกสันรู้สึกอัดอั้นตันใจ อยากจะพูดเพื่อเตือนถึงลางร้ายกับใครสักคน เธอรู้ว่าเคฮาวมีความสนิทชิดเชื้อกับครอบครัวเคนเนดี วันหนึ่งเธอจึงขอนัดพบ ท่านประธานาธิบดีมีกำหนดการเดินทางไปภาคใต้ที่ไหนสักแห่ง คุณจงพยายามพูดให้ท่านล้มเลิกการเดินทางนั้นให้จงได้ ยีนบอกด้วยอาการร้อนรน ดิฉันรู้ว่าถ้าขืนไปท่านจะถูกฆ่าแน่ๆ คุณต้องเตือนท่าน เคฮาวรู้สึกกระอักกระอ่วนใจยิ่งนัก เธอรู้ดีว่านางดิกสันเป็นนักพยากรณ์ที่มีคนเชื่อถือกันมาก แต่ครอบครัวเคนเนดีไม่มีเวลาฟังเรื่องพรรค์นี้ เธอจึงไม่กล้าเอาคำพยากรณ์นี้ไปบอก วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งเก้าหกสาม ประธานาธิบดีกับภริยาบินไปดัลลาส มลรัฐเท็กซัส ยีนดิกสันมีนัดรับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนคนหนึ่งในวอชิงตัน เธอรับประทานอะไรไม่ลง ขณะนั้นเองก็มีการออกข่าว ได้ยินกันทั่วภัตตาคารว่า มีคนลอบยิงเคนเนดี ยีนยกมือปิดหน้าและบอกกับเพื่อนของเธอว่าเขาตายแล้ว คนที่มารับประทานอาหารในภัตตาคารซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆหันมาทักท้วงว่า ประธานาธิบดีเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บ แต่ยีนก็ยืนยันหนักแน่นเขาตายแล้ว สามเดือนหลังจากประธานาธิบดีเคนเนดีถูกลอบสังหารโดยลีฮาวีออสวอล ยีนดิกสันรู้ว่ากำลังจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกในครอบครัวที่กำลังโศกเศร้า เธอวิงวอนให้ใครก็ได้ไปเตือนวุฒิสมาชิกหนุ่มรูปหล่อเอ็ดเวิร์ดเคนเนดี ให้อยู่ห่างเครื่องบินส่วนตัวเป็นเวลาอย่างน้อยสองสัปดาห์ แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากออกข่าวการพยากรณ์ของยีนดิกสันเอ็ดเวิร์ดเคนเนดีได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุเครื่องบินที่เขาเช่าเหมาลำตก การพยากรณ์ถึงมรณกรรมของโรเบิร์ตเคนเนดี ซึ่งมีแนวโน้มค่อนข้างสูงว่าจะได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ มาในรูปแบบที่น่าตื่นตกใจยิ่ง ยีนดิกสันได้รับเชิญให้ไปบรรยายถึงการมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคตของเธอ ที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ ในนครลอสแองเจลิส หลังจากจบคำบรรยายแล้วมีผู้ฟังคนหนึ่งลุกขึ้นถามว่า โรเบิร์ตเคนเนดีจะได้เป็นประธานาธิบดีหรือไม่ ในพลันนั้นเองยีนมองเห็นมีม่านดำมากั้นระหว่างตัวเธอกับคนฟังในห้องประชุม ยีนตอบคำถามด้วยอาการสั่นสะท้านว่า ไม่ได้เป็นหรอก เขาจะไม่มีโอกาสได้เป็นประธานาธิบดี เพราะจะมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเสียก่อนณที่ตรงนี้ในโรงแรมแห่งนี้ อีกสัปดาห์ต่อมาโรเบิร์ตเคนเนดีถูกลอบยิงที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ ยีนดิกสันราวกับจะเกิดมาสำหรับเป็นนักพยากรณ์โดยแท้ เธอเกิดที่หมู่บ้านเล็กๆในรัฐวิสคอนซิน เมื่อปีคศ หนึ่งเก้ ก้าหนึ่งแปด แล้วโยกย้ายไปอยู่ในแคลิฟอร์เนียตั้งแต่ยังเด็ก เคยมียิปซีคนหนึ่งบอกเธอว่า เธอมีพรสวรรค์ในการล่วงรู้อนาคต ตอนอายุได้เก้าขวบ เธอพบกับนักแสดงหญิงคนหนึ่ง ชื่อมารีเดลเลอร์ ซึ่งกำลังคิดจะเปลี่ยนอาชีพมาทำหอพัก เพราะไม่ประสบความสำเร็จในการแสดง เด็กสาวมองเข้าไปในลูกแก้ว ที่มีคนให้เธอเป็นของเล่น มองเห็นแสงระยิบระยับ และธนบัตรดอลลาร์ปลิวว่อน จึงบอกให้พ่อแม่ของเธอรับรู้ พ่อแม่ของยีนคะยั้นคะยอให้มารีเดลเลอร์ กลายเป็นดาราภาพยนตร์ชื่อดังกระฉ่อน ในช่วงระหว่างสงคราม เธอบอกกับใครต่อใครว่า ถ้าไม่ใช่เพราะคำพยากรณ์ของเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบ เธอคงมาไม่ถึงจุดนี้ ยีนออกจากโรงเรียนมาทำงานในสำนักงานจัดสรรที่ดิน และได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ไต่เต้าขึ้นมาเป็นนักธุรกิจหญิงระดับแนวหน้า เธอแต่งงานกับนักธุรกิจผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ชื่อเจมส์ดิกสัน มีบ้านหรูหรา พื้นหินอ่อนตกแต่งด้วยเครื่องเรือนฝรั่งเศสสมัยเก่า นอนเตียงซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นของจักรพรรดินียูจินนี่ รับประทานอาหารมังสวิรัติ ไม่สูบบุหรี่ ไม่เสพของมึนเมา และไปโบสถ์ทุกวัน ช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง วันหนึ่ง ยีนดิกสัน ไปทำผมที่สถานเสริมสวยเวสมอร์ ในลอสแองเจลิส มีนักแสดงผมบลอนด์คาโรบอมบาร์ด ภรรยาของดาราภาพยนตร์ชื่อดัง คลาร์กเกเบิล พรวดพลาดเข้ามาในร้าน หลังจากมีคนแนะนำให้รู้จักกัน ยีนเกิดความรู้สึกสังหรณ์จึงเตือนคาโรว่า ขอให้งดการเดินทางโดยเครื่องบินสักหกสัปดาห์ ดาราสาวบอกว่าเธอจะต้องไปกับคณะทัวร์เพื่อสนับสนุนการขายพันธบัตรหาเงินช่วยสงครามในวันเดียวกันนั้น คาโรหยิบเหรียญอันหนึ่งขึ้นมาโยนเสี่ยงทาย ปรากฏว่าออกหัว เธอขึ้นเครื่องบินไปมิดเวสต์และเสียชีวิตเพราะเครื่องบินตกก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางด้วยซ้ำ หลังจากแต่งงานแล้ว ยีนดิกสันก็ย้ายมาอยู่ในวอชิงตัน ตั้งตนเป็นนักพยากรณ์ทำนายสถานการณ์ของโลกแก่บุคคลสำคัญระดับประเทศที่พร้อมจะรับฟัง ประธานาธิบดีแฟรงกิน เดลาโน รูสเวลต์ เคยเชิญเธอไปพยากรณ์ในทำเนียบขาว รูสเวลต์ถามเธอตรงๆว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกกี่ปี ยีนก็ตอบตรงๆ แต่ปฏิเสธที่จะกำหนดวันตายที่แน่นอนลงไป อย่างไรก็ตาม ยีนพยากรณ์ถูกต้องว่าจีนกลายเป็นคอมมิวนิสต์ รูสเวลต์พอใจมากที่ได้สนทนากับยีน เขาบอกเธอก่อนจากกันว่า เก็บลูกแก้วไว้ให้ดีนะ ยีนสนใจการเมืองอย่างลุ่มลึก และด้วยที่สามีถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ของสถานทูตต่างๆบ่อย เธอจึงรู้จักสนิทสนมกับบุคคลในวงการทูตต่างประเทศหลายคน บ่ายวันหนึ่งของปีคศ หนึ่งเก้าสี่ห้า ระหว่างที่อยู่ในงานเลี้ยง ผู้ช่วยทูตทหารของอินเดีย ชื่อนาวับจาบาเซอร์อาลี ได้ขอให้ยีนพยากรณ์เหตุการณ์ในประเทศของเขา ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ยีนนัดผู้ช่วยทูตทหารให้ไปพบเธอในที่ทำงาน หลังจากเพ่งดูลูกแก้วอยู่พักหนึ่ง ก็บอกเขาว่า ภายในสองปีนี้ ในประเทศอินเดียจะมีเหตุการณ์แบ่งแยกดินแดนเกิดขึ้น นาวับจาบาทักท้วงว่า เรื่องเช่นนั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้นในประเทศของเขาอย่างแน่นอน แต่ยีนยืนยันคำพยากรณ์ของเธอ แถมยังกำหนดลงไปด้วยว่า การแบ่งแยกดินแดนจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด สองสามปีหลังจากนั้น เอิร์ลเจลิโด เดินทางมาเยี่ยมสถานทูตอังกฤษในวอชิงตัน และได้เชื้อเชิญให้ยีนดิกสันมาร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วย เขาถามเธอว่าทำอย่างไรถึงรู้ว่าจะเกิดการแบ่งแยกดินแดนในประเทศอินเดียล่วงหน้าถึงปีเต็ม ยีนบอกว่าเธอแลเห็นวันเดือนปีปรากฏในลูกแก้วอย่างชัดเจน มันชัดพอๆกับราคาอาหารในเมนูของภัตตาคารนั่นเชียว และยังบอกอีกด้วยว่า คนตะวันตกพยากรณ์ง่ายกว่าคนตะวันออก เพราะมีแรงต่อต้านทางกระแสจิตน้อยกว่า คำพยากรณ์ของยีนดิกสันยังรักษาความแม่นยำเสมอมาตลอด สองสาม ทศวรรษ ในปีคศ หนึ่งแปดเก้าสาม เมื่อเธอได้พบกับวินสตันเชอร์ชิลที่กรุงวอชิงตัน เธอบอกเขาว่าจะหลุดจากตำแหน่งหลังสงครามยุติลงแล้ว แต่จะกลับมามีอำนาจใหม่ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง วีรบุรุษสงครามแย้งขึ้นมาทันทีว่า คุณดูผมผิดไปแล้วล่ะ สหราชอาณาจักรจะไม่ทอดทิ้งผมเด็ดขาด แต่ปรากฏว่าในเวลาต่อมาคำพยากรณ์ของยีนดิกสันถูกต้องทุกประการ นอกจากนั้นแล้ว ยีนดิกสันยังพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า ถึงการลอบสังหารมหาตมะคานธี โดยคนวิกลจริตชาวฮินดู ในปีคศ หนึ่ง เก้าสี่แปด รวมทั้งการขึ้นมาเถลิงอำนาจในประเทศอียิปต์ของประธานาธิบดีซาดัต ในช่วงปีคศหนึ่งเก้าหกศูนย์เป็นต้นมา ชื่อเสียงของยีนดิกสันโด่งดังถึงขนาดว่า จดหมายจากยุโรปและเอเชีย จ่าหน้าซองเพียงว่า ยีนดิกสันสหรัฐอเมริกา จะถึงมือเธอโดยไม่มีหายหกตกหล่น เธอได้พยากรณ์เหตุการณ์สำคัญสำคัญได้อย่างถูกต้องไว้หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตด้วยเครื่องบินตกของอดีตเลขาธิการสหประชาชาตินายดักแฮมมาโจ หรือการฆ่าตัวตายของมาริลีนมอนโร คำพยากรณ์ของยีนดิกสันส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องร้ายๆแทบทั้งสิ้น แต่ก็ยังพอเบาใจได้อยู่บ้างว่าเรื่องมีการคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เป็นต้นว่า รัสเซียไม่ได้บุกยึดอิหร่านหรือปาเลสไตน์ จีนไม่ได้ใช้สงครามเชื้อโรคต่อต้านอเมริกา และสงครามเวียดนามยุติลงเร็วกว่าที่เธอพยากรณ์ไว้ เก้าสิบ วัน อย่างไรก็ตามเราก็หวังไว้ว่า คำพยากรณ์ของเธอจะเป็นจริง เมื่อเธอทำนายไว้ว่า ผู้นำโลกคนใหม่จะเกิดขึ้นในซีกโลกตะวันออก ในช่วงปลายทศวรรษนี้ เป็นผู้นำที่ดึงชาติต่างๆทั้งหมดให้มารวมเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้